ด่วนรับมือฝนบางพื้นที่เริ่ม สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคมเหนืออีสานรับมือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ สิบสาม มกราคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของโมเดลการคาดการณ์ฝนลงฤดูในบางพื้นที่จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานทางตอนบนในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าในช่วงเช้าจะเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าบริเวณพื้นที่ภาคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ส่วนที่ได้ของลมกระโชกแรงไม่มีแล้วนะครับ อากาศที่หนาวเย็นมากหนาวจัดหนาวเข้ากระดูกเหมือนกับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาก็จะเริ่มลดก็จะเริ่มคลายความหนาวลงบ้างนะครับ คลายความหนาวลงอากาศก็จะอุ่นขึ้นโดยเฉพาะในตอนกลางวันก็จะมีอีกปัจจัยที่จะพัดนำในด้านของฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ตั้งแต่ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคมจะเป็นปัจจัยจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม โดยจะผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนและอีสานทางตอนบนนะครับลักษณะดังกล่าวก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ฝนไปปล่อยเข้ามาดังนั้นในช่วงนี้สภาพอากาศมีความแปรปรวนขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนอกจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกแล้วนะครับก็ยังคงมีลมใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลของภาคตะวันออกนะครับอาจจะมีคลึ้มและมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่บางจุดเช่นกันนะครับในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึง สิบแปด มกราคม ขอให้ติดตามและลุ้นในด้านของการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิดนะครับโมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นและมีหมอกในตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนส่วนภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นระวังในการสัญจรผ่านบริเวณพื้นที่ที่มีหมอกระวังอันตรายจากอัคคีภัยจากอากาศที่แห้งส่วนภาคใต้ตอนล่างมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางอ่าวไทยและห่างจากฝั่งทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากและมีแนวโน้มการสะสมมากขึ้นเนื่องจากการระบายของอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีลมอ่อนนะครับ พยากรณ์อากาศ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาโดยต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาและสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาโดยต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาและสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศายอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาโดยต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาโดยต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาตอนล่างของภาคจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสาม มกราคมมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ทุ่งตะโก ศูนย์จุดสอง หลังสวน ศูนย์จุดสอง ละแม ศูนย์จุดสอง ท่าชนะ ศูนย์จุดหนึ่ง สีชน ศูนย์จุดหนึ่ง สทิงพระ ศูนย์จุดสอง หาดใหญ่ ศูนย์จุดสอง สงขลา ศูนย์จุดสอง นาสีทอง ศูนย์จุดสอง สิบห้านาฬิกาสิบสาม มกราคม หลังสวน ศูนย์จุดสอง ท่าชนะ ศูนย์จุดสาม สีชน ศูนย์จุดสอง เกาะสมุย ศูนย์จุดสอง นครศรีธรรมราช ศูนย์จุดสอง พัทลุง ศูนย์จุดสาม เขาชัยสน ศูนย์จุดสี่ ตะโหมด ศูนย์จุดสี่ นาสีทอง ศูนย์จุดสี่ ปัตตานี ศูนย์จุดสอง เทพา ศูนย์จุดสาม สุไหโกรก ศูนย์จุดห้า ต่อไปจะพาไปดูและเช็ค ห้า แอปพลิเคชันเช็คฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โหลดไว้ได้ใช้ชัวร์ ที ดี เอ ที ดี เอ เป็นไทย Disaster Alert เป็นแอปพลิเคชันแจ้งเตือนภัยพิบัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับประเทศไทย ที่รวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง มี แปด ฟังก์ชันหลัก ทั้งการแจ้งเตือนสาธารณภัย ข้อมูลสภาพอากาศ และแผนที่ความเสี่ยง ข้อมูลจากแอป ที่จะช่วยให้ประชาชนเตรียมความพร้อม และรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที สอง แอร์โฟไทย รายงานดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทย จากสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษ จะแจ้งคุณภาพอากาศ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบ่งระดับออกเป็น ห้า สีเพื่อความง่ายในการแยกแยะคุณภาพอากาศ และมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์ทุกชั่วโมง ไอ คิว Air ระบุตำแหน่งและประเมินค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ทันที และแสดงข้อมูลแบบ ยู เอส และ เอ คิว ไอ ของค่าคุณภาพอากาศว่าอยู่ในระดับใด รวมถึงพยากรณ์อากาศและค่าฝุ่นละอองล่วงหน้าสูงสุดได้ถึง เจ็ด วัน Air Matter สามารถเชื่อมต่อกับ Apple Watch แสดงผลที่หน้าจอแอป โดยให้ข้อมูลสภาพอากาศและการคาดคะเนคุณภาพอากาศในช่วงรอบ เจ็ด วัน สามารถสั่ง Siri เพื่อสอบถามข้อมูลหรือตรวจสอบค่าฝุ่นโดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์ และมีระบบแจ้งเตือนทันที เมื่อพบมลพิษหรือสารที่อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ หรืออันตรายต่อสุขภาพ Air Vida ตรวจสอบค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่า พี เอ็ม สิบ ค่ามลพิษคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู อุณหภูมิ ในอากาศจากพื้นที่ต่างๆ ได้ทั่วโลก รวมถึงตรวจสอบค่าฝุ่นละอองและมลพิษในอากาศย้อนหลัง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ